สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องtuthailand ครับผมเพราะผมtuthailand
เหนื่อย
นะ วันนี้เป็นคลิป special นะฮะ มาทดสอบเจ้ากล้อง GoPro นะ ลองถ่ายที่ 2.7K 60 เฟรมนะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้สาวยางชุมน้อยนะฮะ ผู้สาวสวยยางชุมน้อย วันนี้เราจะมาอยู่ในหัวข้อ อะไรดี <laughs> อันนี้ไม่
ว่าวให้หัวโล
เฮ้ยพวกแกแบบเอ้ยอยากหัว
ว่าวให้หัวโล
เดี๋ยว
ลุงตู่พูดให้
อ่ะอันนี้ไม่ สองคนนี้มานั่งใกล้กันนะ ไม่
โอ้ยเอื้อยโอ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่
เอ้ยเอ้ยแห้งเคิร์ดกล่องอยู่หมู่เลย
ไม่ต้องเขินทำไมเรา
เดี๋ยว
คุณผู้ชมได้ยินเสียงไมค์ชัดเจนไหมฮะ น่าจะชัดเจนเนาะ
เอื้อยเอามา
เดี๋ยวมานี่ก่อน สอบถามผู้สาวยางชุมแนวว่า วันวันหนึ่งตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้าง
กินนอน กินนอน
<laughs> กินกับนอนว่ะอันดับแรกก่อนถามชื่อก่อนอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโดนัทค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไข่มุกค่ะ
อันนี้ชื่อผู้สาวไข่มุกนี่ผู้สาวโดนัทเนาะ อันนี้คำถามต่อไปก็เป็น อะไรดีผู้สาวยางชุม ชอบกินอะไรดีกว่า
ชานมไข่มุก
ไข่มุกชอบกินอะไรไข่มุก
ชานมไข่มุกค่ะ
โอ้โหชื่อยังชื่อคานมไข่มุกนี่ โดนัทล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรมันมีหลายอย่างนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคุณผู้ชม
มะระ
มะระใช่ไหม
ใช่
ชอบขมๆไหม ไม่ชอบ
ไม่ค่ะ
แล้วเวลาปรุงเนี่ยชอบแบบไหนอะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆหรือขมๆหรือขมๆชอบ
รสจัด รสจัด
รสจัด
รสจัดมากชอบรสจัดอย่างเก้ <laughs> เอาไหมโอ้โหอุตส่าห์มองฮะ <laughs> ถ่ายนิดนึง โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบสบายๆนะครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็จะใครชอบคลิปแนวแบบว่าคุยกันเล่นๆบ้านๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องtuthailand ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวคำถามต่อไปเอาอะไรดี
เอานานๆเลยนะคะสนุก
มือถือรุ่นมือถือที่ชอบรุ่นมือถืออะไรครับ
iPhone 11 ค่ะ
โอ้โห โดนัทล่ะ
iPhone 11ค่ะ
อ้าวสุดยอดสุดยอด ตอบได้แบบว่าฉะฉานมากนะฮะ อันนี้เอาไมค์มา เอาอะไรดีนะคำถามผู้ชายในสเปคถ้าเทียบเป็นดาราเนี่ย ชอบสเปคแบบไหน
ไม่ชอบผู้ชาย พูดจริง
ไม่ชอบผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ไอ้ทางนี้ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
ชอบผู้หญิง ผู้สาวยางชุมชอบผู้หญิง อ่ะแล้วโดนัทชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
คบผู้หญิงตอนนี้ค่ะ
เขาผู้หญิงนะ
ค่ะ
เอาถามอื่นดีกว่า
<laughs> ไม่ตลกอ่ะ
กิจกรรมยามว่างชอบทำอะไร
แม่ใช้ล้างถ้วย
ดีใส่แต่ล่างถ้วย
แม่ใช้ล้างถ้วย
ดีใส่แต่ล่างถ้วยโทษแท้หนอคุณแม่
ไม่ไอ้นั้นมันโดนแม่ใช้หมายถึง อยู่ว่างๆอ่ะไม่มีใครใช้อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยชอบทำอะไร
กิจกรรม
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วเล่นโทรศัพท์อ่ะ ชอบเล่นแอปอะไรในโทรศัพท์
ดู YouTube แล้วก็เล่นเฟซ
มีอยู่สองอย่าง
กับ IG
แล้วก็ IG ส่วนมากแล้วทางนี้อ่ะ ชอบอะไร
ชอบเล่น
อยู่ว่างๆชอบเล่นอะไร
YouTube กับพวกของเล่นอะไรต่างๆใช่
น่ะ ของเล่นที่ชอบเล่นชอบอะไรบ้างอ่ะ
บาร์บี้กับ LOL
บาร์บี้กับ LOL แล้วชอบตัวไหนมากที่สุดอ่ะ
มันบ่คือตัดออกจากตัวนี้ถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่
อย่าเดียด
เครื่องดื่มอะไรที่ชอบกิน ที่ชอบดื่มมากที่สุด ที่ซื้อดื่มประจำอ่ะ ทางนี้อ่ะ
เป๊ปซี่กับพวกชานมไข่มุกค่ะ
เป๊ปซี่แล้วทางเนี้ย
เป๊ปซี่กับชามะนาว
ชอบเปรี้ยวๆกับหวานๆซ่าๆ แล้วพวกเครื่องประดับเนี่ยชอบไหม ไม่ชอบ ชอบแต่งหน้าไหมสองคน
<laughs> อย่าถามเลย
ชอบ
ชอบไหม
ค่ะ
ชอบ
ชอบค่ะ
เครื่องสำอางยี่ห้อไหนที่ชอบเอามาแต่งหน้ามากที่สุด
เอาสิ
ถ้ามีเงินซื้ออ่ะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
อีหยังก็ได้นะ
เมเดียก็ได้
มอเตอร์ไซค์รุ่นไหน มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่สองคนนี้ชอบ
เอา
ชอบ
ถ้าเลือกได้แบบ มาถึงก็ไปหยิบเอาเลยอ่ะ ชอบรุ่นไหน
เวฟ110
ชอบเวฟ110ทางเนี้ยชอบไหม
สกูปปี้ค่ะ
สกูปปี้ทำไมถึงชอบสกูปปี้
เพราะว่ามันสตาร์ทมือง่ายค่ะ
แล้วทางเนี้ยทำไมถึงชอบเวฟ
แต่งสวย
น่า ผู้บ่าวในนี้โอ้โหน่าจะชอบนะเอาเวฟมารับนะครับแต่เขามีแฟนแล้วนะ <laughs> เอาคำถามอะไรอีกดีนะ เคยมีความรักมากี่ครั้งแล้วเอ้ย คำถามกะยี่ คำถามกะยี่
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนนะแล้วทางเนี้ยเคยมีความรักมากี่ครั้ง
ไม่มี
เอาเฮ้ยยังซิงนะฮะ เราเล่นเราเล่นเราเล่น ทีนี้รักครั้งแรก รักกับผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ชอบผู้ชายแล้วอ่ะ
แม่ใครบอกใครมาคุยยิ่ง
ทิ้งมัน
ทำให้เราเสียใจ
แม่ใครมาคุยหญิงแห้ง
ใช่ค่ะ
ก็เลยเราคบผู้หญิงโอ้ happy อย่างขนาดเนาะ
ใช่
ดีกว่าคบผู้ชาย
ดีกว่าคบผู้ชายเนาะให้ความรักของเราเนาะ
ค่ะ
ของเราแบบว่ายั่งยืนกว่า เอาเรื่องอะไรอีกดีนะ เอาทีนี้ ถ้าให้เลือกได้ไม่มีโรคโควิดเนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ถ้า
รถแห่รถแห่รถแห่
ถ้า ฮะ
รถแห่
เที่ยวไหนนะ
รถแห่ค่ะ
เป็นรถแห่ค่ะ
เที่ยวรถแห่
ใช่ค่ะ
เอารถไปทำอะไรรถแห่
ไปเต้นเลยค่ะ
โอ้ย
ไปเต้นค่ะ
ท่าเต้นที่ชอบมากที่สุดคือท่าอะไรอ่ะ
เงือบทั้ง
คิดได้ก็เต้น
นี่พี่นะชอบเต้นแบบนี้
เอาเต้นไงเต้นไง
ดึงดึงดึง
ไงเต้นไง
ดึงดึง
ไงเต้นไง
ดึงดึง
ไหนเต้นให้ดูเต้นดูเต้นเต้นเต้น
บอ
เต้นนี่
ไม่เอา
นี่ไข่มุกเต้นนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไปเอาเลยแม่ลุงตู่เอานานๆได้ไหมชอบ
น้าตู่ถ่ายใหม่ซะหนูว่ามันตะหยกหัวค่ะ
ถ้าเป็น ว่างๆหนูไปแบบ
มีเรื่อยๆเรามาคุยมา
ถ้าไปว่างๆหนูก็จะไปรถแห่เหมือนกัน
รถแห่
ใช่
แล้วไปรถแห่ เวลาจะไปเนี่ยต้องชวนเพื่อนไปหลายๆคนไหม
ค่ะ
หนูไป
ปกติชื่อเพื่อนเนี่ยจะมาชวนหรือว่าเรามาชวน
เพื่อนจะทักมาชวนในกลุ่มมันจะเป็นกลุ่มของรถแห่แล้วก็มันก็จะทักเข้ามา
บ่
ค่ะ
แถวแถวไหนเวลาส่วนมากที่ไปรถแห่กัน แถวแถวไหนบ้านไหน
บ้านนนคูนกับบ้านหอยค่ะ
บ้านนันคูนน่าเนี่ยฮะที่เขาถ่ายหนังเรื่องอะไรนะ
ใช้บ้านเดอะซีรีส์ใช้บ้านเดอะซีรีส์
นี่เนี่ยฮะไทยบ้านเดอะซีรีส์อันนี้ไม่ต้องออกในบ้านนะอันนี้ช่องที่อยู่ไทยแลนด์ครับผม <laughs> สัมภาษณ์ special แล้วทีนี้ ขออนุญาตพ่อกับแม่ไหม
ต้องทำงานบ้านให้เสร็จค่อยไปได้
น้าเป็นลูกกตัญญูตบมือให้หน่อยฮะ เก่งมากชื่นชมชื่นชมชื่นชมโอ้โหสุดยอด แล้ว ความรู้สึกตอนที่ไปเนี่ย ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นเพราะมันชิน
มันชินเอาความรู้สึกไหนมาบอกว่ามันชิน
ก็มันชินว่ามันไป
ไปกี่รอบแล้ว
ไม่รู้ว่าไปกี่รอบแต่ว่าไปหลายครั้ง
สมมุติว่าถ้ามีงานรถแห่มาอีกเนาะ ถ้ามีงานรถแห่นะ อยากไปอีกไหม มีความรู้สึกลึกๆแบบโอ้ยตื่นเต้นโหว้าวจะได้ไปอีกแล้วอะไรงี้
มันก็ไม่ค่อยเพราะว่ามันจะมีคนแบบมาท้าตีอย่างนี้ไง
อ๋อ แล้วตีได้ไปตีกับเขาบ้างไหม
ไม่เคยเพราะว่าเพื่อนมันจะพากลับก่อนรถแห่จบ
เอ้ยแล้วสาวๆที่ชอบไปรถแห่เนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากเต้นอย่างเดียวหรือว่า
ผู้ชายผู้ชาย
เพราะไปดูผู้ชายหล่อๆ
ใช่ แบบ
ใช่
มีผู้ชายหล่อๆไหม
เป็นผู้ มีค่ะ
มีแต่หนูไม่มอง
ฮะ
มีแต่หนูไม่มอง
มีแต่ไม่มอง
สมมุติถ้ามีผู้ชายหล่อมากแบบเราเห็นแล้วเราแบบโอ้โห
ว้าว
หัวใจแบบหวั่นไหวเลยอ่ะ
ตุ๊ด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 
เข้ามาเต้นใกล้ๆเราอ่ะ เราจะเขินมากไหม
ไม่เขินว่าหนูไม่ชอบ
เฮ้ยจริงเปล่า
เอ
จริง
ไม่ถ้าเขามาทักว่า ผู้สาว อะไรนะพูดเป็นภาษาอีสานผู้สาวเจ้าซื้อหยังอย่างเงี้ย
ผู้สาวเจ้าซื้อหยัง
จะตื่นเต้นไหม
ไม่
คือจังสิสวยแท้
ตั้งสวยแต่ โอเคตอนนี้10 นาทียังเนี่ยโอ
เอาเรียก
้ วันนี้ สัมภาษณ์ผู้สาวยางชุมเรื่อยเปื่อยฮะเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปครับผมครบ10
ออกไปออกไปเดี๋ยวเรา ก่อน
นาทีแล้วโอเค ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นครับผมเป็นคลิปแบบ สัมภาษณ์เอามันนะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้าอีกไหมคิดว่ามีคลิปหน้ามานั่งคุยกันอีกเนาะ
อยากถ่ายอีกนะ
ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมพิมพ์ใต้คลิปวิดีโอด้วยเนาะ อยากให้ช่องเราทำคลิปแนวนี้อีกไหมอะไรอย่างนี้หรือว่าชอบ
ลูกตูหนู จบคลิปหนูทำได้
อยากให้คุยเรื่องอะไรอยากให้ถามเรื่องอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาถามผู้สาวยางชุมให้อีกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนมาไหม พาเพื่อนมานั่งคุย แล้วก็มาถามกันอีกเนาะ
อืมใช่
แนวนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกด Subscribe นะ
กดไลค์
กดไลค์
กด
และกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิป
แชร์ กด เตือนคลิป
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา
ใหม่ๆ ใช่
โอเค
ชอบแล้วนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
ไลค์นะคะไม่กดไม่ให้เป็นนะคะ
<laughs> โอเค warp ไหม warp ไหม
บาย
ยังเนาะยังเนาะเดี๋ยวติดตามไปก่อนเดี๋ยวค่อย warp
ลุงตู่หนูอยากถ่ายอีกมาก
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยว นะ
มาสนุกอะ
สนุกค่ะ
<laughs> สนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
แป๊บเดียวอ่ะ10 นาทีผ่านไปอย่างเร็วเลย
สนุกค่ะ
แม่
ไม่น่าวิ่งเลยค่ะ
ฮะ
ไม่น่าวิ่งเลย
ไม่น่าวิ่งเลยค่ะ
วันนั้นเนาะไม่น่าวิ่งเลยเนาะย้อนกลับดูคลิปตัวเองอู้ทำไมเป็นอีหลางานวัดขนาดนั้นนะวิ่งตะลุดตะลุดวิ่งไปทางนู้นจำได้ไหม
ค่ะ แบบวิ่งแบบอ้อมรถทั้งทั่วแบบถ้าเรามานี่ใช่ไหมก็อ้อมไปทางนู่นถ้าเราไปนู่นมันก็อ้อมมาทางนี่
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมที่จะกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม